ความรักของคุณตอนนี้มีความสุขแล้วใช่หรือไม่
ก็ happy happy มีความสุขมีความสุขดี
อ่า อ่า
อ่าอ่า
พยานมันปากแข็งมากนุ่น
มากอ่ะ
เราจะทำไงดีวะ
นี่มันยังไง
ที่เราที่ไม่พูดเพราะว่า
นี่มันเครื่องจับเท็จมาเนี่ย
เครื่องจับเท็จ
ที่คุณเวียไม่พูดเพราะว่าอยู่คนละช่องใช่หรือไม่
มีใช่กับไม่อย่างนี้อะไรอ่ะ
คือ
ใช่กับไม่
แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่นะครับ
เออ
แล้วแล้วบุคคลนั้นเป็นลูกครึ่งใช่หรือไม่
แล้วแต่
ชอบลูกครึ่งชอบ
ขาดความอบอุ่นหรือแค่อ่อนไหวไม่ใช่จะมีใครเพราะใกล้กัน
คุณมีแผนในการจะแต่งงานใน
อนาคตอันใกล้
อนาคตสองปีสามเดือน
ใน ไม่เกินห้าปีนี้
ใช่
คุณอยากมีลูกมีครอบครัวใช่หรือไม่
ใช่
คุณเจอคนที่คุณอยากมีลูกและมีครอบครัวแล้วใช่หรือไม่
เรื่อยๆ
ชอบมัน
เอ้ยอะไร
กำลังแบบว่าเตรียมขันหมากแบบลับๆมาสู่ขอเบลล่า
ตายแล้วไม่ใช่หรอกเราก็ยังเด็กอยู่เนาะก็ยังทำงานดีกว่าค่ะ
ก็ดูกันไปก่อนเนาะ
ดูดูกันไปค่ะ
ไม่ใช่แค่ใครก็ได้
ผมนะฮะผมก็เยอะครับผมว่างานละครด้วยอะไรด้วยแล้ว
พี่เวียทำงานเยอะมากเรียกได้ว่าน่าจะเยอะกว่าน้องอีกมั้งคะ ก็เรื่อยๆค่ะ <laughs> เรื่อยๆค่ะยังได้ยังได้คุยกันได้อัปเดตกัน
ต้องมีเวลาให้กันมีแบบงอนหรือแบบอะไรกันบ้างไหมคะ
ก็ไม่งอนหรอกค่ะก็ <laughs> ต่างคนต่างทำงานเนาะต่างต่างหาเงินกันไป
เธอ ใจคง ไม่คิด
เพื่อนมีมาแย่งพี่เวียบ้างไหมคะแบบว่าชอบคน
เขาจะแย่งกันเองของเขาค่ะ
เรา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 ไม่หึงหึงไหม
หึงอะไรล่ะ
สถานะของเพื่อนว่าอะไรคะสถานะของเพื่อนว่าเป็นแฟนเราอยู่หรือเป็นพี่น้องหรืออะไร
ก็ตามข่าวค่ะ
เครือคุ้มเครือ
อ่า
ไม่ใช่แค่ใครก็ได้
พี่เวียเป็นพี่ที่น่ารักก็คอยเป็นห่วงคอยแบบคอยคอยให้คำปรึกษาให้กำลังใจตลอด
ก็ทำเต็มที่ครับถ้าเหนื่อยมาหรืออะไรก็ ก็ไลน์ไป
คือเธอ บอกเธอ
คือเคยครั้งหนึ่งแบบเคยแบบแวะมาส่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือครั้งนั้นแหละที่แบบมีโอกาสได้เจอพ่อแม่แต่
เจอคุณพ่อคุณแม่น้องแล้ว
เคยครับเคยเคยเคย
อ๋อแต่ท่านก็ไม่ได้มีพูดคุยอะไรมาก
เออไม่มีพูดอะไรมากมายครับก็ยิ้มแย้มทักทายสวัสดีเลยเป็นเรื่องปกติ
แน่นอน yeah
เบลล่าไปหาคุณแม่เวียแล้วด้วย
เออเหมือนคราวคราวคราวก่อนที่แม่กลับมาจากอเมริกาแล้วคุณแม่แวะมาหาผมพอดีแล้วทานข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็เลยมาเจอกันพอดี
เคยเจอคุณแม่ค่ะ
มีเพียงคนเดียว
ไม่ได้ว่าไงไม่ได้แบบก็คุยกันว่าแบบเรื่องละครอะไรอย่างเงี้ย
คือเธอ
ก็คุณแม่เขาบอกว่าเออแบบให้ดูละคร
ไม่ใช่แค่ใคร
ด้วยอะไร
ก็ได้
เราก็บอกแล้วว่าเราก็ไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรเลยเราก็คุยกันมาแบบ นานมีโอกาสได้ เจอกันบ้างนานๆทีอะไรเงี้ยเราก็ตามตื้ออยู่นิดหน่อยเรื่อยๆครับเราเป็นผู้ชายครับลุ้นๆหน่อย ลุ้นช่วยผมหน่อย